ณเดชน์สวมแหวนขอญาญ่าแต่งงานแล้ว โรแมนติกมาก
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ณเดชน์สวมแหวนขอญาญ่าแต่งงานแล้ว โรแมนติกมาก สมกับที่ทุกคนเอาใจช่วยและลุ้นกันหนักมากจริงๆ ทริปไปต่างประเทศครั้งนี้ของทั้งคู่ ณเดชน์ คูกิมิยะกับแฟนสาว ญาญ่า อุรัสยา เพราะในที่สุดซีนที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ณเดชน์ได้คุกเข่าขอญาญ่าแต่งงานแล้ว โดยล่าสุดณเดชน์ญาญ่าได้โพสต์ภาพจูบปากหวาน พร้อมเฉลยว่าทั้งคู่ได้ขอแต่งงานกันแล้ว ซึ่งญาญ่าก็เซย์เยสสวมแหวนเพชรเป็นที่เรียบร้อย โดยได้เขียนภาพแคปชั่นประกอบภาพหวานๆซีนขอแต่งงานสุดโรแมนติกไว้ว่า We need finish on forever ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด ผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย You are my soul, my long, my tear, my air. Thank you for saying yes. Well, actually, say yes and then yes. He head to the moon and back, baby. ซึ่งงานนี้แฟนๆ ก็กรี๊ดกันหนักมาก รวมถึงทุกคนที่เข้ามาตอบคอมเมนต์แสดงความยินดีกับณเดชน์ ญาญ่า กับข่าวดีที่เกิดขึ้นในที่สุดก็ได้เห็นซีนขอแต่งงานของทั้งคู่แล้ว หลังจากคบกันมานานและเป็นคู่ที่หวานกันมากเลยจ้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ